สวัสดีค่ะ วันนี้สาวหลาจะพาทุกคนมาทำผักดอง หรือว่าส้มผักเอาไว้กินกับน้ำพริก หรือว่ากินกับส้มตำนะคะ สูตรนี้ทำง่ายใช้เวลาหนึ่งคืนก็เป็นทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่สาวหลาจะทำกินไม่ได้ทำขายนะคะ ซื้อต้นหอมมาจากตลาดกำละสิบบาทแม่ค้าลดให้สามกำยี่สิบสาวหลาก็ซื้อมาแค่นี้เพราะว่าไม่ได้ทำขายนะคะทำแค่นี้ก็พอ หั่นเป็นท่อนสามท่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะพักเอาไว้ในกะละมัง ส่วนกะหล่ำปลีมีอยู่ในตู้เย็นแล้วก็จะมาหั่นใส่ด้วยกันนะคะ มันจะได้เยอะๆ ส้มผักของเราจะคั้นทั้งหมดสองรอบ ส่วนรอบแรกสาวหลาจะใส่เกลือป่นลงไปเยอะนิดนึงนะคะ ก็ใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ คือการคั้นรอบแรกเนี่ยใส่เกลือเยอะก็ไม่เป็นไรนะคะ และก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเค็มค่ะ เพราะว่าการคั้นรอบแรกเนี่ยเราจะขยำความเหม็นเขียวของผักออกมาเฉยๆนะคะ ใช้แรงในการคั้นไม่หนักแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปค่ะ เอาพอระดับปานกลางนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำผักที่เราคั้นกับเกลือเนี่ยรอบแรกก็เอาไปล้างน้ำเปล่าสักสองรอบนะคะ บีบเอาน้ำเขียวๆเขาออกให้หมดเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ใส่ไปในชามนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆ ต้องล้างความเหม็นเขียวเขาออกให้หมดเลยนะคะ ผักดองของเราจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียว แล้วก็จะทำให้อร่อยด้วยค่ะ พอเราล้างเสร็จแล้วก็จะมาคั้นรอบสอง ใส่เกลือป่นลงไปตามด้วยชูรสแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ อัตราส่วนไม่ได้บอกเพราะว่าเราจะกะเอาเลย รสชาติเนี่ยปรุงได้ตามใจชอบนะคะ แล้วก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากัน ไม่ต้องขยำแรงค่ะทุกคน เอาพอให้เครื่องปรุงต่างๆละลายเข้ากันดีนะคะ ปรุงรสชาติให้เค็มสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำซาวข้าวลงไป เดี๋ยวรสชาติมันก็จะพอดีกันเองนะคะ ส่วนน้ำซาวข้าวสามารถใช้ได้ทั้งข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ สาวหลาใช้มาทั้งสองวิธีก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนรสชาติเนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่มั่นใจสามารถชิมได้นะคะ พอได้รสชาติที่ต้องการก็ปิดฝาแล้วก็เอาไว้ในอุณหภูมิห้องปกตินะคะ แต่ย้ำนะคะว่าต้องปรุงให้เขาเค็มสักเล็กน้อย เพราะถ้าไม่เค็มเดี๋ยวส้มผักจะไม่อร่อยแล้วก็จะไม่เป็นได้ค่ะ แต่ไม่ได้เค็มจนเกินไปนะคะ เอารสชาติที่กินได้ บ้านเราอากาศร้อนก็ใช้เวลาแค่หนึ่งคืนนะคะ ส้มผักก็จะอร่อยแล้วก็พอดีกินไม่ได้เปรี้ยวจนเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเปรี้ยวกว่านี้ก็สามารถเอาไว้สองคืนนะคะ ถ้าหากว่าทำเยอะๆแล้วกินไม่หมดก็สามารถเก็บเอาไว้ในกระปุกหรือว่าขวดโหลนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ เอามากินเล่นๆก็อร่อยกินกับส้มตำก็แซ่บมากๆ หรือจะกินกับน้ำพริกปลาร้าหรือจะเป็นน้ำพริกปลาทูแบบนี้นะคะ ทุกคนอร่อยเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ก็เคยมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งนะคะ แนะนำสาวหล่าว่าเวลาคั้นส้มผักไม่จำเป็นต้องใส่น้ำซาวข้าวก็ได้ คั้นแค่เกลืออย่างเดียวก็สามารถกินได้นะคะ บางสูตรก็บอกว่าให้ใส่น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มันก็จะมีความหอมแล้วก็อร่อย อีกสูตรหนึ่งก็ใส่น้ำกระเทียมดอง ส่วนน้ำกระเทียมดองสูตรนี้สาวหล่าเคยทำแล้วค่ะ ก็อร่อยแตกต่างกันออกไปนะคะ สูตรการทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวค่ะ และไม่มีในตำราว่าสูตรไหนถูกหรือว่าผิดนะคะ ทุกคนสามารถปรุงได้ตามใจชอบ ชอบสูตรไหนก็ทำตามสูตรนั้นได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบสูตรนี้ก็อย่าลืมเอาสูตรนี้ไปทำกินนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ